สามดอกเลยครับ เช้านี้หาเก็บเห็ดครับ ไปชมผลงานครับ เจอแล้วครับเห็ด เดินมาสามกิโลครับ ได้ดอกหนึ่ง เห็ดละโงกครับเห็ดละโงกขาว ไปครับ ยังหาต่อครับ สองดอกครับละโงกเหลืองครับ สะสมครับ ดอกละน้อยครับ เปิดขากันครับ ละโงกขาวครับ มีแต่ดอกขาวครับ จุ่มโคเพียงหมดเลยมั้ง เห็นไหมเห็ดโกครับ เห็ดกอหน้าขาว เห็ดหน้าขาวครับ ละโงกเหลืองครับ สามดอกครับ ดอกงามๆละโงกขาวอีกดอกหนึ่งครับ ไปครับเก็บสายตากันครับ สองดอกงามๆครับ นี่ก็ดอก ชุมบะมีครับ ไปครับ ดอกหนึ่งครับเห็ดละโงกขาวครับ ครับในตาก็ลืมได้แล้วครับ จุ่มหนึ่งครับ ดอกน้อยๆครับ เห็ดละโงกเหลืองครับ เมื่อกี้ก็ได้มาสามสี่ดอกครับประเทศไทย พอได้แกงครับ เด็ดขาเสตาครับ ไปครับ ครับเห็ดละโงกครับ งามครับ สามดอก นี่ครับดอกหนึ่งครับดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่งครับ เห็นไหมครับ ที่หาดอกครับนี่ครับ โอ้นี่ครับ นี่ครับ เป็นมูเลยครับ ครับ สองดอกครับนี่ดอกนึงครับ ขอปัดครับ ข้างครับสูงสูง กระโงกเหลืองครับ มีจุ่มเดียวครับโอ้ยงามๆครับ สั่งมามีหลายอันเนาะ ไปค จุ๋มนึงเช่นเคยครับ เห็ดละโงกขาวครับ โอ้ยสั่งมีหน่อยเนาะอย่างมันงามๆเนี่ย ครับ งามๆครับ ไปต่อกันครับ งกเหลืองน้อยครับอันนี้ครับ ข้างๆกันครับ แตกหมด ดอกนึงครับ อยู่เป็นดอกก็บ่เกิดเป็นหมู่เลย งกเหลืองครับ พี่อีกดอกนึงครับ ใกล้ๆกัน โอ้ยผมละ ไปครับหากันต่อครับ ได้เห็ดเพิ่งเขาครับ งามครับกำลังฟองงาม ไปครับเดินหาแถวนี้นะจะมีเห็ดเพิ่งเขาครับ เพิ่งเขาครับ งามๆครับอีกดอกหนึง มันบอกเป็นหมู่ครับมันออกเป็นทีละดอกทีละดอก นะครับบรรยากาศ ปลากระหกหกคึมๆทีแล้วครับ พอแล้วครับเห็ดละโงกเนี่ย พูดแล้วครับ สามดอกครับ ดอกนึงครับ มีแต่ดอกบานๆครับมัน นี่ดอกนี้ครับ พูดแล้วครับ ในสฟ้ามือ มีดอกน้อยครับ ไปครับเก็บไฟฟ้าครับ พออีกดอกนึงครับ เห็ดละโงกตัวงามๆครับ ดอกงามครับ นี่ครับ สุดยอดครับสุดยอด ไปครับหากันต่อครับ นี่ครับก็เริ่มได้หลายแล้วครับ หากมีแต่ต่อครับ เราแกงกินได้คือเขาครับ จุ๋มครับจุ๋มครับ ยุงข้างกันครับ งัดกันครับ นี่ครับ งามครับงามครับ โอ้ยได้สีรอยจุ๋มเนาะครับ ลีใต้หินก็ยังเห็นครับ เห็นละโงกครับ โอ้ยลมละ ครับกำลังพองามๆครับ กำลังบาน หมูมันจะทางปุ้นครับ ดอกนี้ครับเหลืองๆให้หน่อย โอ้ยไม่ลงใส่ ดอกหนึ่งพี่ครับ บานหมดแล้ว แล้วก็ไต่ไปไหมครับ กำลังบานครับ <laughs> ไปครับ เห็ดเพิ่งเขาครับ ดอกเดียวครับใหญ่อยู่ งามๆครับ ตอนนี้ก็เริ่มได้หลายแล้วครับ ไปครับเข้าปากดงครับมันจะมีเห็ดป่ะ ให้เห็ดงอกครับ เอาเปาะอยู่ครับ มีแค่เดียวครับ หกครับบุปลามา ซื้อพ่อแต่ละดอก ของโคกกับคุมอยู่ครับ ได้เห็ดตะไคร้ครับกำลังงามๆ โอ้ยสุดยอดครับ ได้แก้วครับได้แก้วแมลง เห็นไหมครับ คุณครับเห็ดตะไคร้ครับ หอมครับ ไปครับยังหาเบิ้งครับทำให้อีก พอเห็ดไข่ครับพี่น้องครับ จุ่มๆงามๆเลยครับ พี่ครับอีกดอกนึงครับ ดอนเห็ดไข่ครับเห็ดนะครับ จุ่มน้อยนี่ขั้นใบแล้ววันนี้ครับต้องเอาครับ พี่ครับ งามงามครับเห็ดไข่ทั้งนั้นครับ เห็ดไข่ครับเห็ดไข่ สวยๆครับ นี่ครับ ไปครับ หาเบิ่งต่อละงูกไงครับ จุ๋มครับจุ๋ม งามมาปู้นี่ดอกนึงครับเจ็บครับเจ็บ เสียดายครับ ฮะ ไข่ไงครับ ได้แก้วได้แก้ว ครับครับฟ้าฟ้าหาเห็ดครับกำลังเห็น กี่เต็มตาแล้วครับกี่เต็มตาแล้ว มาเริ่มพ่อเห็ดแล้วครับ เห็ดละงก บานแล้ว จุ่มครับมีจุ่มเดียวครับ สวยๆ มาพอจุ่มครับ สามจุ่มสวยๆครับงามๆครับ เห็ดท่านครับ กับเห็ดก้อนนะเขา นี่ครับดอกหนึ่งเห็ดท่าน ดำนะครับ ไปเปิดหาเห็ดท่านครับ เอาไปหนึ่งกิมเจียวครับเห็ดละโงกครับ สามดอกกระปูนดอกนึง ไปครับเก็บใส่ตากัน งามๆครับเครื่องบานเห็ดละโงกครับอีกดอกนึง งามๆครับ ขางโผลครับ นั่นเห็ดเผืองแง่ครับ แต่ครับเฝ้าหาครับดอกนี้สวย เห็ดเพิ่งเข้าครับสองดอก กำลังงามครับ ดอกไงงามคักครับ ผมเห็นละโงกครับ เห็นครับ นะครับ สองจุ่มงามๆครับ ไข่ครับโอ้ไข่ไข่ ไข่หน่อยครับ มันๆครับมื้อนี้ครับเต็มตา นี่นะครับ เต็มตาแล้วครับ จุ่มเห็ดละโงกเหลืองครับ ทิศบดว่าไม่เห็น พี่ครับอีกสามจุ่ม ละโงกครับ ดอกงามครับ เห็ดละโงกครับสวยๆครับ น้องบดเจอ เดี๋ยวขอถ่ายก่อนอันนี้ไข่ครับ แสดงว่ามันยังจะออกอยู่ครับมันยังมีไข่ เดี๋ยวชมของน้องครับ เต็มตาเหมือนกันนะครับ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เต็มกระตาแล้วครับทั้งสองคน ครับ เห็ดละโงกเหลืองครับ ตอนนี้ผมอยู่ในดงครับปากดงครับ เบิ่งเห็ดละโงกครับ เข้ามาก็เจอมือแรกครับ เริ่มเทาแล้วครับ มีแต่ดอกง่ายๆครับ ดูครับมันเทาร่มทิมครับ มีแต่ดอกกระเทาครับเห็ดดงครับ บานหมดแล้วครับ ดอกนี้พอได้อยู่ครับ มันมีคนมาเบิ้งอยู่เชียวครับถ้ามีคนมาก็พอดี นะครับครับเถาครับเป็นแบบนี้ครับงามๆครับ นี่ครับเห็ดดง สีแบบนี้ครับ เห็ดเพิงนกเทียนครับเห็ดเพิงนกยุงครับเพิงแดง นะครับกำลังจุ่มเลยครับเต็มเลยครับ ดูแล้วครับ มีแต่เดียวครับ คู่นี้ครับเต็มครับเป็นสิบครับ ทางใต้อีกครับ ถ่ายเบิ้งครับ นี่ครับ แม่นเหมือนนะครับ จุ๋มๆนะครับ ผึ้งนกเถียนนะครับ หมู่เดียวครับพี่อีกครับ ป๊าดครับจุ๋มๆครับพี่ครับ พี่ครับ เต็มเลยครับ ไปครับเก็บกันครับ บานหมดแล้วก็เห็ดละโงกนี่ครับ เห็ดละโงกตรงครับพอแล้วครับ ดอกนี้ครับ ไปครับเก็บใส่ตากันนี่ครับบัทันบานครับมันก็งามอยู่ ทำแบบนี้ครับแล้วบัทันบาน ดอกง่ายดอกงามครับ มันเผาแล้วครับน่าเสียดายครับ ล่มหมดแล้ว เบิ่งดอกนี้ครับเอาไปได้ปะ ดอกนี้พอได้อยู่ครับ แต่ดอกนี้เถาแล้วครับ ไปครับเห็นอีกหมู่หนึ่งครับไปดูครับ มันจะได้จากสามดอกแล้วครับมันเถา โอ้ยแต่เสียดายครับนู่นครับ นี่ตีเห็ดครับล้มแล้วนี้แล้วนะ คุณครับมีแต่ดอกใหญ่ๆ เดี๋ยวเก็บดูครับว่าจะได้กี่ดอก จุ๋มครับ สามจุ๋ม นะครับจุ๋มนึงนี่ สองจุ๋มครับ สรุปสรุปผลงานวันนี้ก็ เหลือตะกร้าครับ ใส่ถุงครับ ก็เต็มตะกร้าอีกตะกร้าหนึ่ง กับถุง ก็มีเห็ดละโงกเห็ดไข่แล้วก็เห็ด ผึ้งครับ ก็พอได้กินนะครับสำหรับคลิปนี้มันหมานอยู่ คุ้มค่าเหนื่อยครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ